สวัสดีค่ะ เปิดการขายนะคะ
เปิดการขายครับสวัสดีครับวันพุธ
เจ้าที่เจ้าทางตื่นได้แล้ว
26 กรกฎาคม พบกับคอกของเจวิกนะครับ เจวิกงัว
จ้ะ
size mini นี่มินิของแท้เลย
โคตัวผู้ไซส์มินินะคะ ชุดนี้จำนวน8ตัว
ครับ
ตัวละ 10,500 บาทนะคะ 84,000 นะคะ ชุดนี้
84,000ครับผม
จ้ะ
8ตัวเนาะ
จ้ะ8ตัว
อายุวัวเท่าไหร่ครับ
8ประมาณ 4-5 เดือนค่ะ
ครับผมใส่ขุมไว้ให้เรียบร้อยแล้วจูงได้
จ้ะใส่ขุมเรียบร้อย ตอนนี้เขากำลังนิยมใส่ขุม
นิยมใส่ขุมกันนะครับ
ก็เลยใส่ขุมไว้ให้เลย ไม่ต้องไปเจาะดั้ง
<laughs> ใส่ไว้รอเลย
ชุดนี้นะคะ
เอาวนให้ดูหน่อย
นครสวรรค์ส่งฟรีนะคะ
ครับ วันนี้มีโปรโมชั่นนะครับนครสวรรค์
โปรโมชั่น จ้ะ
ใครซื้อไปนครสวรรค์พิจิตรอะไรก็ส่งฟรี
8ตัว 84,000 พิจิตรผ่าน
เพชรบูรณ์ส่งฟรี
จ้ะ
ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า
พิษณุโลกก็ผ่าน
เอาผ่านอีก เพราะว่าแม่ค้าจะกลับบ้านนะ
จะกลับบ้านวันนี้ <laughs> จ้ะกำแพงเพชรก็ฟรี
กำแพงเพชรก็ส่งฟรีนะครับโปรโมชั่นนี้ไม่ โปรโมชั่นนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะพี่น้องนะ
จ้ะโปรโมชั่นเฉพาะวันนี้นะ
เฉพาะวันนี้ครับเฉพาะวันนี้รีบมาซื้อเลยครับ หรือโทรมาหาเจ๊ก็ได้
84,000 จำนวน8ตัวไปเลยค่ะ
ครับผม นี่นะครับ
ใส่เมาส์ให้เรียบร้อยไม่ต้องเจาะดั้ง
ครับ เหลือแต่
นี่
ถ้าซื้อไปก็ถ่ายยาพยาธิฟรี
ตัวก็คุ้นอยู่
วัคซีนฟรีว่ากันไปเลย
จ้ะ
ฟรีทุกอย่างครับวันนี้
ค่าพยาธิฟรีวัคซีนฟรี
ครับ จ่ายแต่ค่าวัวอย่างเดียวเนาะวันนี้นะ
จ้า
ถ้าอยู่ทางกลับบ้านของเจวิกนะครับ
จ้า
มา8ตัวไปแล้ว
8ตัว
ขยับร้อยมาอีกน้อย เอาอย่าลืมโทรเบอร์นี้นะครับ 0973789603
ค่ะ ต่อไป 9 ตัวค่ะ
มาชุดนี้ ครับ
ตัวละ 12,500
โทนแดงมี
จ้า
5โทนขาวเหลืองนี่มี 4นะ9ตัวราคา
ใช่ค่ะ ราคา 12,500 ค่ะ
อายุวัวกี่เดือนครับ
หัวประมาณ6เดือนค่ะ ชุดนี้
6 เดือนขึ้นไปแล้วนะ
จ้ะ กินหญ้ากินฟางเก่ง
กินเก่งครับนี่เต็มปากเต็มคำเลย
ไปดิ ไปงุ้น
นี่ครับ ถ้าไปเจอหญ้าอีกทีละสวยเลยพี่น้อง
จ้ะได้เสมอกันเลยค่ะ
เสมอกันเปี้ย
สำหรับคนทุนน้อยเลี้ยงระยะยาวเอาชุดนี้ไปเลยค่ะ
นี่
ได้หลายตัว
เอาสีมาไม่ครบมันต้องเอาดำมาด้วย มันถ้าได้เรียกทอทัดขาวดำไหม
มีแดงกับขาวไม่มีดำ
เนี่ย
ได้เอาทอทัดขาวดำอ่ะ
หลากหลาย <laughs> อันนี้หลากหลาย
หลากหลายครับวันนี้รวมมิตร
9ตัว
ส่งฟรีเหมือนเดิม
จ้าส่งฟรีเฉพาะวันนี้
วันนี้ส่งฟรีเฉพาะวันนี้นะครับ
เพชรบูรณ์นครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกส่งฟรีค่ะ
ครับ ครับ ติดต่อเจ๊เข้ามาได้เลยครับ
จ้า
หรือจะซื้อวัวในเครือของเจยุ้ยเจวิกนะ
จ้า
มาเลยนะ มาเลยนะ
9ชีวิตไปเลยค่ะ
นี่9ตัวครับ
ตัวละ 22,500
ตัวนี้หัวโล้นสวยจริง
ลูกทรงบามันทุกตัวเลยค่ะไม่มีลูกกระทบเลยชุดเนี้ย
ทรงบามัน นี่สวยครับ แบบนี้ถ้าเลี้ยงปีหนึ่งมัน จะโตเยอะไหม
โตค่ะ
เนาะ
ปีหนึ่ง ใช้เวลาหน่อยชุดเนี้ย
แบบนี้ต้องเลี้ยงเป็นปีนะครับถึง
งัวเนี่ยมันจะบวมนมมาค่ะ มันก็จะไปยุบนมหน่อย
ยุบหน่อยนึง
จ้ะ
เนาะแต่ยุบก็ยุบไม่เยอะแต่มันเพราะมันกินได้แล้ว
ไม่ใช่งัวขุนมาเป็นงัวบวมนมมาค่ะ
ครับ แบบนี้หย่านมแล้วใช่ไหมหรือยังไง
ค่ะเพิ่งหย่า
เพิ่งหย่าเนาะหย่าเพิ่งแยกมาสดๆร้อนๆเลยแต่ก็ไปยุบสักหน่อยนะพี่น้องนะ
<laughs> เพิ่งแยกมา จ้ะ จ้ะ มันจะไปยุบนมหน่อยค่ะ
ยุบหน่อยนึงแต่เดี๋ยวมันก็โตครับแบบนี้ต้องเลี้ยงข้ามปีครับ
แต่ไม่ใช่งัวขุนนะคะไม่ใช่งัวขุนงัวแยกแม่มา
ครับ วัวแยกแม่มาครับ บางตัวก็ยังร้องหาแม่อยู่เลย
จ้ะ แล้วมี
แต่3 วันไม่ร้องแล้ว
งัวยุ้ยโดดคอกมาตัวนึงนี่
อ้าวฝากขาย1ตัว ตัวนี้นะ
17,500 จ้ะ
17,500 บรามัน
จ้ะมันโดดคอก
ไอ้3ตัวนี้ไปแล้วหรือยัง
ข้องัวยังค่ะมี3ตัว
เหลืออยู่3นะ
จ้ะ
ร้องเท่าไหร่ไม่รู้
ตัวละ24,500
ยกเลย
จ้ะ
ครับถ้าแยกก็มาคุยราคากันอีกทีนึง
จ้ะ24,500
ครับกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตร
ชุด 9ตัวมันเหลือแค่นี้
ชุด9ตัวถ่ายวันนั้นเหลือ3แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
กำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกครับส่งฟรีครับวันนี้ครับ
ค่ะวันนี้ส่งฟรี ของใครก็ได้
ครับผม
เพราะว่าเราผ่านวันนี้
ใครก็ได้มาซื้อเลย
ของใครก็ได้เดี๋ยวเรารับส่ง
<laughs> ได้เลยครับผมเอาเบอร์โทรอีกรอบนึง
จ้ะ
เบอร์โทรอีกรอบนึงครับเบอร์โทร
0993789603 ค่ะ
ครับผมโทรหาเจวิกได้เลยนะครับชอบชุดไหน
จ้ะ
ของลุงดาวครับ8ตัวครับราคาครับ
ราคา ตัวละ1,700ครับ
11,700 เนาะ
ลองอยู่
ราคาร้องนะต่อรองได้นะพี่น้อง8กี่ตัวนะ
8 ตัว
8 นะ8นะตัวนี้เล็กสุดใช่ไหม นี่เล็กสุดไหม
ไอ้คู่นี้ คู่ละ
คู่นี้นี่คู่นี้นะ
21,500ครับ
คู่นี้ 21,500 แยกได้
ครับ
ครับผม
21,500
ครับผม ที่เหลือก็เป็นตัวใหญ่ๆนี่ก็มีนะ
ครับ
สนใจมาหาคอกลุงดาวนะครับข้างคอกเจวิกนะครับผม
นี่คู่นี้ครับ
ข้างคอกเจวิก หรือจะคู่นั้นก็ได้
ราคาเดียวกัน
ครับ ครับผม
พวกนี้ ไอ้พวกนี้คู่ละ
ดูนะ
22,500
22,500 ก็มีครับคู่ละนะครับคู่ละครับผม
ครับผมคู่แดง
ถ้ายกก็ร้องถ้ายกอ่ะ
ครับไอ้คู่นี้ 21,500
คู่นี้ 21,500 ครับผม ของพี่สายันครับวันนี้มีมา3ตัวเนาะพี่เนาะ
ครับ
เป็นงัวอะไรบ้างพี่
งัวเป็นบะมัน หนึ่งตัวครับเล่ไกลๆสองตัวครับ
เล่ไกลๆนี่มันเป็นเล่ไกลนี่คือเล่อะไรเล่บามันเงี้ยเหรอ
ครับเล่บะมันนะครับ
เล่ผสมบามันเนาะ
ครับ
3ตัวนี้อายุประมาณเท่าไหร่พี่
2 ปีแล้วครับพัดฟันแล้วครับเนี่ยสองตัวครับ
พัดแล้วนะ2ตัวนี้พัดแล้วเนาะ
ครับ
ตัวนี้ยังไม่พัดใช่ไหม
ตัวนี้ยังครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ลองมาตัวละ17,500ครับ
โอ้โห 17,500
ครับ
โตดีด้วย
ครับ
นี่ลงทุนน้อยๆครับได้กำไรแน่ๆเลย นี่เป็นเล่ไกลๆนะเป็นเล่บามันนี่
ครับครับ ครับเล่บะมันครับ
เล่ผสมบามันจะเป็นแบบนี้ครับพี่ไหลตัวนู้นมาให้ดูหน่อยอันนี้เป็นบามันแท้
ครับเป็นบะมันครับ
อันนี้มีเชื้อบามันนะครับ อันนี้เป็นเล่บามัน2ตัวนี้
ครับ
โตไวแน่แบบนี้
อายุดีครับ
เชื้อดีสะดือดี
ขุนได้ครับเนี้ย
คุณก็ได้เนาะ
ครับขุนได้ครับเนี้ย
ปล่อยเลี้ยงไร่ทุ่งก็ได้ใช่ไหม
ครับได้ครับ
ถ้าเลี้ยงปีเลี้ยงกี่เดือนได้ขายแล้วพี่
ถ้าเลี้ยงนี่จะผมว่าถ้าจะขายถ้าไม่ต้องเลี้ยงเอาเนื้อนี่สัก3 เดือน4 เดือนนี่ก็น่าจะได้ให้มันอ้วนนะครับเนาะครับ
เนาะ ถ้าเลี้ยง 4 เดือน
20,000 กว่าแล้วครับเนี่ย
4 เดือนต้องขายเท่าไหร่พี่
ผมว่าขายในตัวนึงน่าก็ไม่ต่ำกว่าตัวละ2,000นะครับนะ2-2,000 ครับ
22,000เนาะถ้ามันอ้วนมันโตเนาะถ้าเลี้ยง4 เดือนนะ
ครับอ้วนมันโตครับ ครับเนี่ยครับ
นี่นะครับทุนน้อยๆครับเลี้ยงสบายๆต้องแบบนี้ครับพี่สายันเบอร์โทรครับ
083 2234
ครับ
069ครับ
ครับผม มาถึงพี่ขวัญพิษณุโลกครับ
หัวสวยก็มีแก้วนะ
หัวสวยอ้าวไม่ใช่งัวแก่อย่างเดียววันนี้มีงัวสวย
<laughs> สี่ตัว นี่สี่ตัวตัวละ14,500
4 ตัวนะ
เนี่ยสี่ตัวครับ
มันมี5อยู่เล็กสุดตัวนึงยังไม่ได้รวม
ตัวเล็ก 2,500นี่ 12,500
ตัวเล็ก 12,500อายุวัวประมาณเท่าไหร่พี่4ตัวนี้
สี่ตัวนี่ประมาณ8 เดือน
เอาแยกไอ้ตัวเล็กให้ดูน้อย
ตัวเล็กไปเนี่ยตัวเล็กเนี่ย
หรือจะเอาตัวเดียวนี่ก็ได้
2,500 ราคาร้อง2,500
12,500ครับไม่ยอมแยกจากพวกเลยนี่ โทนสีแดงๆกันนะ นี่ 12,500
นี่ลองมาตัว4,500
<laughs> นี่ 14,500ครับราคาร้องอยู่ไปไล่วนให้ดูน้อย
สี่ตัว
โยงๆยาวๆครับ นี่4ตัวครับ
นู่นขายมาเลยแล้ว
เอานู้นขายไปแล้วนะ เหมือน 4,500เนี่ยถ้าไปเลี้ยงปีนึงพี่มันจะราคาไหนนะ
มันก็ตก22,000 25,000อะไรนี่อยู่ที่น้ำเลี้ยง25,000ขายได้
ขายได้
ที่ไปเอาจับคืนมาเนี่ย
เนาะ
ครับถ้ารุ่น17,000 18,000ปีแล้วผมไปซื้อตัว25 26หมดอะ นี่ 14,000เนี่ยมันก็ต้องได้ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ มันต้องได้เหมือนนึงแน่นอนไหมกำไร
10,000หรือ8,000มาตรฐานเลย
เนาะ
มาตรฐานที่ผมไปจับมาตัว8,000นะเอาได้ที่งัวลอยนี่สัตว์นี่นะ
อ๋อ เลี้ยงปีนึงนะ
ปีนึงเนี่ย
อ๋อ
10,000เป็นที่ตั้งอย่างไงมัน25ไม่ต่ำอะรุ่นเนี้ยเนี่ย
ครับถ้ามันเลี้ยง1 ปีนะครับมัน 25ไม่ต่ำ
ถ้าแรงถึงปีอะตัว 25 ซื้อได้หมดอะครับนะ
ครับผมก็เป็นงัวสเปคมาเข้าขุนนะครับ
นี่งัวแค่14,500อะขาย24 25มันก็ได้ตัวหมื่นอยู่แล้วอะ
เออใช่ครับผม
ที่ไปจับคืนมานะเป็นร้อย200ตัวแล้วน่ะ
อืม อืม
ได้ทุกคนอะ แต่ร้อยเล็กนี่ก็
ถ้าร้อยเนี่ยอ่ะถ้าร้อยเนี่ย
ร้อยนี้อย่างจะได้ ก็20,000ต้นๆอ่ะ
อืม
20,000ต้นๆที่เขาซื้อตัวเล็กไว้นะ
ครับ ครับครับ
จดขวบอ่ะมันก็ 20,000 22,000อะไรเงี้ย
อ่า อ๋อประมาณ
มันก็ได้เท่ากับตัว27 28แหละ ราคา 27 28มันไปตันแล้วอ่ะมันตันเพราะ30,000กว่ามันตัวใหญ่อ่ะ
มันก็ได้ เออ ใช่
ต้องให้แก่อ่ะ
เออ
แต่ร้อยนี้มันผ่านอยู่แล้วอ่ะ
มันผ่านอยู่แล้ว
เพราะมันโตตามไปไง
ครับลงทุนน้อยๆเนี่ยแบบนี้
ลงทุนน้อยอ่ะอย่างเงี้ยคู่ละ20,000กว่า
ได้กำไร
29,000อย่างเงี้ยสมมุติอ่ะปีหน้า50,000ก็จะขายเหรอ
เออ เออ
<laughs> 50,000ไม่ขายอยู่แล้วมันก็หมื่นขึ้นอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
เนี่ยอย่างเงี้ย50,000กว่า
อืม เอา
มันต้องได้
เบอร์โทรครับ
084 814 2482ครับ
ครับผม
รอยเล็กมาชมได้เลยครับ
มาถึงข้อของโป้วัวน้อยซิ่งครับผมชุดนี้กี่ตัว
ครับสวัสดีครับวันนี้เรามีงัวไม้ชมประมาณ50ตัวครับ
ครับผม
คอกนี้ จะมี23ตัวครับ23ตัว
23ตัวเลยนะ
ราคา 16,000 ครับ
อ่าฮะไม่ถึง 20,000 ครับพี่น้อง 16,000 นะครับ
ครับ 16,000 ครับ
ถ้าแยกละ
ถ้าแยกก็ ราคานี้เลยครับ
<laughs> ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ
ครับไม่มีบวกเพิ่มครับ
เอา ถ้าแยกก็ 16,000 ราคาร้องเอา
ราคากันเองครับ
พี่น้องมันเลือกเอาเลย
ราคาเอาใจลูกค้า
ครับผม อายุวัวประมาณเท่าไหร่
ประมาณ 6-7 เดือนครับ
ครับ 6-7 เดือนนะครับอุ้ยชุดนี้ หมื่นเท่าไหร่นะ
16,000 ครับ
16,000 ถ้วนไม่มี 500 16,000 ถ้วนมาต่อรองกันได้
ครับไม่มี 500ครับ ครับ
6-7 เดือนนะครับวัวชุดนี้ โอ้สนใจมาเลือกเอาเลยครับ 16,000 ถ้วนครับผม ชุดนี้ 23 ตัวนะ
ครับ23ตัวครับ
ครับอายุวัวประมาณ 6-7 เดือนครับ นี่ วัวอยู่ประจำที่นี่ตลอดนะครับถ้าไป อย่างที่บอกนะครับสาย กำแพงเพชรนครสวรรค์พิจิตรนะครับส่งฟรีครับ
ส่งฟรีครับ
เจวิกจะกลับบ้านนะ นี่ มาเลือกมาชมมาได้เลยครับผมหรือโทรหาเซโป้ก็ได้ เนี่ยนะครับ ชุดนี้เบอร์โทร
0930399282 ครับ
ครับผม
ครับ
ไปเดี๋ยวไปดูอีกชุดหนึ่งนะครับ
ครับ
เอานี่เป็นวัวน้อยนะครับ
ครับ
กี่ตัวนะ
มี5ตัวโตครับราคา 11,500 ครับ
11,500 ครับนี่แยกให้ดูแล้ว
ครับ 5ตัวโต
นี่ตัวนี้หัวโล้นนี่ตัวเคาะนี่หัวโล้นนี่
ครับ
11,500 อายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ4เดือนครับ
ครับแล้วตัวนี้เล็กสุด
ตัวนี้จะอยู่ที่ 8,000 ครับ
ตัว 8,000 ก็มีนะ
8,000บาทไม่มีหมื่นครับ
8,000 ครับบาร์มัน 8,000 ครับพี่น้อง เดี๋ยวในโป้ไล่ให้ดูนี่ อันนี้ 11,500 นะ
นี่ครับ
นี่นะ 8,000 นะตัวนี้
ครับ 8,000
นี่เลี้ยงรอดหรือยังแบบนี้
รอดแล้วครับงัวกินเก่งแล้วครับ
รอดแล้ว กินแล้วครับผมกินเก่งกินดีแล้วครับเมื่อก่อนเท่าไหร่
เมื่อก่อนที่เป็นแพงเลยผมขายอยู่ที่ประมาณ
สมัยแพงๆ
12,000 ครับ
12,000 นะครับ มาวันนี้ต่ำหมื่นมาแล้วครับผม
ต่ำหมื่นครับตัวนี้
8,000 บาทต่อรองได้ด้วย
ต่อรองได้ครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลลากส่งฟรีครับตัวเดียวก็ส่งครับ
อ้าวตัวเดียวก็ฟรีครับผม
ครับ
นี่อยากขายครับอยากขายมาดูได้เลย ไปดูอีกชุดหนึ่ง นี่ ชุดนี้กี่ตัวครับ
15 ตัวครับ
ครับผมราคา
ราคาร้องไว้ที่ 14,500 ครับ
ครับผม
ราคาร้องครับ
ครับอายุวัวเท่าไหร่ครับ
อายุงัวประมาณ 5 เดือนกว่าๆครับ
5 เดือนกว่าครับ5 เดือนขึ้นไปครับ 14,500 15 ตัว มีหลายรูปแบบจริงๆครับมีโบ๊ทมีอะไรมีแดงมีลายนะ
ครับ ลายแล้วก็มีครับ
เดี๋ยวให้ในโป้ไลายให้ดู
ลายสวย
ใครสนใจวัวลายเนี่ย
นี่ครับวัวลาย
<laughs> วัวลายถ้าตัวนี้ตัวเดียวเท่าไหร่
ตัวเดียวก็ราคานี้เลยครับ
หมื่นเท่าไหร่นะ
ไม่ 14,500 ครับ
14,500ครับราคาน้องอยู่
ครับ
นี่
ไม่เพิ่มขึ้นไปไหนครับ
โปรโมชั่นแทงสะพายฟรี
แทงสะพายฟรียาพยาธิบำรุง วัคซีนฟรีครับ
วัคซีนฟรีนะครับวัคซีนป้องกันปากเท้าเปื่อยนะครับต้องฉีดนะพี่น้อง
ครับ ครับ
ใครมือใหม่ใครเลี้ยงวัวใหม่ๆซื้อวัวเข้าใหม่ต้องฉีดนะครับป้องกันไว้ก่อน
ครับ
นี่ 14,500 ราคาร้องอยู่นะครับ แม่ตัวนี้ยืนหล่อเหลือเกินสีขาวหัวโล้นนี่ มาครับมาครับสนใจมาเลือกมาดูมาชมกันเลยที่วังประจบนะครับพี่น้อง
แล้วก็จะมีชุดนี้
มา ชุดนี้โตหน่อยครับผม
6 ตัวครับ ตัวละ 19,000 ครับ
ไม่ถึง 20,000 ครับตัวนี้ชุดนี้ 19,000
ครับไม่ถึง 20,000
ชุดนี้ 19,000 นะพี่น้องนะ
ครับ
อายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 9 เดือนได้แล้วครับ9 เดือนกว่า
วัว 9 เดือนครับผมโตแล้ว
ครับ
มา
เมตร 20ได้แล้วครับเมตร 20ครับ
เมตร 20ขึ้น มาวันนี้เสี่ยโป้มาหลายรุ่นหลายราคาเหลือเกิน 8,000 11,500 14,500
19,000 ครับ
16,000
ครับ
19,000 มาครับมีทุกรุ่นทุกราคาครับมาเลือกชมได้
ครับ
ครับที่วังประจบเบอร์โทรอีกทีนึงครับ
0930399282 ครับ
ครับผม
ครับ
เอาไหลมาให้ดูหน่อยพี่นง ดูแป๊บนึงคู่นี้เป็นวัวท้องนะครับ 45,000 นะพี่นงปิดการขายเรียบร้อยแล้วแทงสะพายให้แล้วไปอำเภออะไรนะพี่ อำเภอรองจังหวัดแพร่ครับท้องครับท้องแน่นอน ท้องประมาณกี่เดือนนะพี่นง
ตัวนู้นประมาณ3 เดือน
ตัวนี้ประมาณ3 เดือน
ตัวนี้ไม่รู้นะครับตัวนี้เป็นพ่อทับ
อันนี้พ่อทับไม่รู้กี่เดือนนะแต่ว่าท้องแน่ พี่น้องจังหวัดแพร่เขามาซื้อครับ 45,000 ครับ2 ตัว แล้วคูบนรถเท่าไหร่
คู่บนรถมัน คู่นู้น53,000ครับ
ครับ เป็นงัวไม่ท้องเนาะแต่เป็น4ได้เนาะ เดี๋ยวไปดูนะ อันนี้ 45,000 ครับไปอำเภอรองจังหวัดแพร่ค่ารถ 4,000 นะพี่น้องนะ รถ ของธนพลฟาร์มครับ ทีมงานมั่ว <laughs> ไปพร้อมขึ้นรถ อย่าทำกันที่ลูกอย่าดื้อลูกอย่าดื้อ <laughs> ไปลูกไปเอ้ยใจเย็นลูกใจอย่าดื้อลูกอย่าดื้อ ทีมที่มาหน่อย ครับค่ารถคันนี้นะครับ 4,000 นะครับแล้วตัวบนรถเท่าไหร่ 53,000 เนาะพี่เนาะ คู่บนรถนี่ 53,000 นะ เป็นวัวไม่ท้องครับแต่สวยสรีระดีเป็นแม่งัวครับสีแดงๆเหลืองๆนี่ครับ 53,000 ไปจังหวัดแพร่ครับผม ใครสนใจจะจ้างรถปิกอัพบอกได้เลยนะครับกว้างขวางใหญ่โต ธนพลฟาร์มครับของนายอาร์ม สบายสบายครับ4ตัว วัว4ตัวนี้ ไป อำเภอรองจังหวัดแพร่นะครับพี่โหน่งขายไปครับเป็นวัวท้อง2ตัวสีขาวท้องสีเหลืองๆแดงๆนี่ไม่ท้องนะครับ ขึ้นรถเสร็จแล้วก็ ฉีดวัคซีนป้องกันปากเท้าเปื่อยครับ ครับนี่ครับ ฉีดไปเลยนะครับซื้อวัวใหม่ๆฉีดไปเลย วัคซีนป้องกันปากเท้าเปื่อยครับจำเป็นอย่างยิ่ง นะ มีแจกที่ปศุสัตว์อำเภอทุกพื้นที่ครับผมไปขอได้เลยนะครับ มาชมของเจยุ้ยครับผมวัวสวยปากน้ำโพเจยุ้ยนะกำลังนับสักครู่ มาใหม่กันเรื่อยๆครับผม
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 ตัว
18 ตัวราคา
ใช่จ้ะ ชุดนี้ตัวละ 17,500
ครับผมอายุวัวประมาณกี่เดือน
ชุดนี้จะอยู่ที่8 เดือนโก
8 เดือนขึ้นนะครับนี่
จ้ะ
สูงยาวเข่าดีล่ำบึก
มันจะมีเป็นแบบออกอายุ
ครับ
กับตัวหล่อๆ
ครับ
จ้ะ
รวมกันมาคัดได้
ใช่จ้ะคือมาคัดมาเลือกเอา
โปรโมชั่นยังเหมือนเดิมนะวันนี้โปรโมชั่นวันเดียวนะครับส่งฟรีครับ
เดี๋ยวนะ จ้ะ ส่งฟรีวันนี้ส่งฟรี
กำแพงเพชรพิจิตร
จ้ะ
พิษณุโลกนครสวรรค์
ใช่จ้ะ
เพชรบูรณ์ก็ไปได้ไหมเพชรบูรณ์ได้ไหมได้หมดนะครับ
ได้ เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยว
มาใครที่เป็น FC YouTube
อย่างนี้ก็ คือจะออกอายุ จ้ะ
อันนี้อายุตัวอย่างนะ
อันนี้ก็จะเป็นทรงหล่อๆนี่
อันนี้ ทรงรอ
เยิ
อัน้นี้อายุ
มๆแล้ว จ้ะ
อันนี้รอโอ้รอจริงครับ
เดี๋ยวนะ นี่ตัวแดง เนี่ยโอ้
โอ้โหอันนี้ก็รออีกหนา
นานแหละ ใช่
แคปเลยพี่แคปเลยแคปตัวนี้ไปเลย
นั่นแหละ
มันหนาครับ
ยังมีอีก
มันหนามันย้อยเยิ้มเลยเนี่ยตัวนี้เยิ้มเลย
นี่โกตัวนี้นี่
ครับ
แล้วแต่ใครจะชอบแบบอายุกับงัวหล่อ
ครับช่วยไล่มาอีกสักรอบหนึ่งนะครับ
ได้อ่ะ
นี่
นี่นะ
อันนี้อายุนะอันนี้หล่อนะเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ
จ้ะ อันนี้คือตัวหล่อ
นี่เยิ้มเลยเยิ้มเยิ้ม แคปเลยครับแคปเลยครับตัวละเท่าไหร่
อ่ะ 17,500อันนี้คืออายุ
ตัวเดียวก็ได้นะ
จ้ะอันนี้ตัวหล่อ
โอ้โห
นี่อันนี้ตัวเล็กๆอย่างนี้ไม่ถึงเลยนะโกอันนี้ 16,500
ครับ ครับครับ
แล้วก็เดี๋ยว อย่างเงี้ย แป๊บแป๊บ นี่ อันนี้ก็อายุ
ครับอายุครับ
เนี่ยอายุหมดเลย
พวกนี้อายุนะโยงอายุ
จ้ะอายุ
โอ้โหอัน
อันนี้ล่ำล่ำนี่อันนี้ล่ำนี่
นี้ล่ำจริงๆโอ้โห โอ้โห
นี่ล่ำล่ำอีกแล้วแต่ ปึ๊บ
นี่ให้ดูเป็นลายตัวไปเลยอันนี้อายุไหม
อันนี้อายุตัวใหญ่ด้วย
อายุด้วยหล่อด้วยนะ
จ้ะ ใช่จ้ะ
<laughs>
นี่ อันนี้ที่นี่ตัวแดงรอโก
นี่หล่อครับ
ใช่จ้ะ
อันนี้หล่อครับ
นั่นแหละ
ประมาณนี้อันนี้อายุ
ใช่ เลือกเอาจะเอาแบบอายุหรือตัวหล่อ
โอ้โหยิมนาสติก
นาน ยิมนาสติก
นะยิมนาสติก
เข้าชุดนู้นเลย
ไปดูชุดนู้นหน่อย
จ้ะ
<laughs> ชุดนี้เท่าไหร่ครับ
ชุดนี้ก็ราคาเดียวกันโก เพียงแต่ว่ามัน
17,500เหมือนกัน
คนละเขาส่งมาคนละเจ้าของหนูก็เดี๋ยวหนูจะจำราคาผิด เดี๋ยวดูให้ที
เจ๊ยุ้ยไม่ต้องไปซื้อแล้วใช่ไหม
ช่วงนี้ไม่ได้ไปเลยโก
และมีทีมงาน
ให้ลูกน้องมีทาง ขอนแก่นเพชรบูรณ์ลพบุรีนครสวรรค์4ที่4 จังหวัดคือมาส่งก็
ซื้อมาส่ง ก็ตีราคากันเจ๊ยุ้ยก็มีหน้าที่ขาย
ใช่จ้ะทำกันมานานแล้วอะ
ครับผม ครับ
ตั้งแต่รุ่นที่ทำงัวส่งเจ็ด
แล้วแบบนี้ถ้าซื้อไปเลี้ยงปีนึงอ่ะปีหน้าจะขายได้เท่าไหร่
แบบนี้นะถ้าปีหนึ่งอย่างนี้ 17,500ก็ถ้าเลี้ยงอย่างมากปีหนึ่งมันต้องให้ได้กำไรตัวละ1,000ต่อเดือนโก
พื้นๆเลย อ๋อ
ใช่
ตัวละ1,000ต่อเดือนต้องให้ได้
ใช่ต้องให้ได้
ต้องเลี้ยงดีนะ
จริงๆต้องได้แบบนั้นเลยแต่ถ้าอย่าง
ตามหลัก
ราคามันแบบช่วงขยับเนี่ยมันก็ต้องมี1,000กว่า
ครับถ้า
แต่มันก็เพิ่งมีอีปีก่อนๆที่ราคางัวมันแพง
เมื่อปีที่แล้วอะ
ใช่
ตอนซื้อแพงปีนี้ขายได้เท่าไหร่
ปีนี้บางทีได้กำไรปีนึงทีได้ 2-3 พัน
ได้
ที่ซื้องัวหนูไปนะเขาก็จะมาบ่นว่าเลี้ยงไม่ได้อะไรเพราะว่าแบบเนี้ย
ครับครับ
ตอนนั้นขายตัวละ 20,000 กว่า
เมื่อก่อนเท่าไหร่
ตีไป 23,000เลย
ครับ
ตอนนี้เหลือ17,500
ครับ
แบบนี้เลยอ่ะ
ครับ
ถ้าซื้อไปแล้วเวลาจะขายชนปีก็ซื้อกลับคืนได้อยู่โก
ครับ
แต่ส่วนมากอ่ะถ้าเราทำงัวเล็ก คนที่ซื้องัวใหญ่เรากระจายให้คนอื่นเขาซื้อมั่งหนูก็จะบอกพักพวกกันอะไรแบบเนี้ย
อ๋อให้ไปซื้อ
ใช่เรากินคนเดียวไม่ได้ เนี่ยอย่างเงี้ย
<laughs> นี่นะถ้าแบบนี้เท่าไหร่นะ
ใช่จ้ะ 17,500เหมือนกัน
17,500ปีหน้าเท่าไหร่
ปีหน้าก็
27,500ขึ้นเนาะ
ใช่จ้ะนั่นแหละ
มี ได้10,000ขึ้นแน่นอนเนาะ
แน่นอน
ถ้าเลี้ยงดีๆนะพี่น้องนะกำไร
จ้ะแต่ต้องเลี้ยงดีๆนะไม่ใช่ว่าโห
อดอยาก
3 โมง 4 โมงปล่อย
<laughs>
4 โมงเช้าปล่อยแล้วก็ไปบ่าย 2อีก
ครับ
เอาเข้าคอกอย่างนั้นก็ไม่ได้แน่นอนถ้าเลี้ยงแบบนั้นไม่ต้องมาซื้องัวเลี้ยง
ใช่ใช่ ครับ ต้องดูแลเขาให้ดีครับต้องพร้อมหญ้าอาหารคอกต้องดีต้องพร้อม
ใช่จ้ะ นั่นแหละ นี่ก็ราคาเดียวกัน
ใครจะเลี้ยงวัวนะ
สวยๆ
17,500ครับวนๆให้ดูหน่อย วนให้ดูทีอ้าวประมาณนี้นะครับ
ถ้ากำๆแบบนี้แดงๆก็จะเป็นทางขอนแก่นโก
ครับนี่นะ
ใช่จ้ะ อย่างเงี้ยงัวอีสานแน่นอนแต่ถ้าจะเป็นเนี่ยเหลืองๆล่ำๆอย่างเงี้ยจะเป็นงัวทางบ้านลพบุรีนครสวรรค์
อ๋อครับ
มันก็เลยมา
ถ้าแดงๆจะเป็นงัวอีสาน
ใช่จ้ะเนี่ยอย่างนี้แล้ว
แต่ถ้ามาโตที่นี่มันก็ หญ้าอุดมสมบูรณ์นะเนาะมันก็เป็นงัวเข้าขุนเป็นสเปคได้
ใช่เนี่ยโซนอย่างเงี้ยจะเป็นงัวที่บ้านลพบุรี
ครับ
แดงๆนี่จะเป็นโซนอีสาน
ครับ
จะมีสี่ที่
ครับ
สวยๆ
เอาละ 17,500ต่อรองได้วันนี้ส่งฟรีนะครับพี่น้องส่งฟรีนะ
แดง ใช่ ใช่จ้ะ
เอาเบอร์โทรครับ
0878408549จ้ะ
ครับผมอย่าลืมโทรมาหาเจ๊ยุ้ยกันนะครับผมพร้อมบริการถึงที่เลยครับ
จ้า
มาถึงข้อของทีมงานลุงอำนวยครับวันนี้นายฮ้อยมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
วัวพม่าข้ามมาไม่ได้ก็ต้องหาวัวแถวบ้านมาขายกันนะครับ
ครับมีน้อยแต่ก็มีนะครับ
แต่มี <laughs> มีน้อยแต่มีนะครับ เอาตัวนี้โตสุดก่อนเลยวัวนางวัวสาวใช่ไหมนี่นายฮ้อย
ครับ วัวสาวลูกพื้นบ้านเราเนี่ยถังตาก
ลูกพื้นตากครับผมราคา
ครับ 12,500
นี่แบบนี้ 12,500 อีกกี่เดือนผสมได้นะฮ้อย
ก็ไม่เกิน 4-5 เดือนนี่ก็ผสมได้แล้วมั้งเนี่ย
ครับผมนี่ตัวนี้มีตำหนิหน่อย
อายุดีแล้วเนี่ย
น่าจะโดนไฟไหม้แต่เล็กแล้วมั้งเนาะ
ไฟไหม้แต่เล็กมีตำหนินิดหน่อย
นอนกองไฟนะน่าจะนอนข้างกองไฟ
ครับ500 บาท
12,500 ถ้วน มาแล้วแบบไหนอีกครับ
เป็นตัวผู้นี่เป็นลูกผสมเนี่ยมีเชื้อแล้วครับ
นี่เป็นตัวผู้นะ อันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรเนี่ย
พ่อมันน่าจะเป็นบราหมันครับแม่ก็เป็นไทยพื้นเมืองเรานี่แหละ
ครับ แม่ไทยพื้นเมืองก็เป็นไทยใหญ่
เป็นไทยใหญ่ครับ
บราหมันผสมไทยเป็นไทยใหญ่นะครับแบบนี้มีเชื้อสะดือเล็กน้อย
ใช่ มีเชื้อครับนี่แบบนี้
แบบนี้ด้วย
ครับ
มีกี่ตัว
มีประมาณนี่ตัวนี้เล็กสุดคู่โตน่าจะมี2 ตัว
ครับ
นี่
เดี๋ยวดูกันนะพี่น้องนะเดี๋ยวดูกันสักครู่ เอาราคาเท่าไหร่ตัวนี้ด้วยเนาะนี่ก็ตัวผู้เนาะ
ตัวผู้
มี
ลองถัวกันไปเลยตัวละ 9,500
9,500 มีตัวนี้เล็กสุด
เล็กสุด3ตัว
ตัวที่1นี่ตัวที่2 ตัวที่ 3 3 ตัวนะ
ตัวที่ 3 ครับ 3ตัว ลองถั่วเฉลี่ยกันไป
ลองตัวละ 9,500 มาต่อรองกันเองถ้าตัวนี้ตัวเดียว
ครับ นี่ตัวเดียวก็ 10,500
ครับถ้าคู่เล็ก
คู่เล็กก็ 18,000
คู่เล็กก็ 18,000 ตัวละ 9,000แยกให้แล้ว
ราคาร้อง แยกแล้ว
ถ้ายกก็ตัวละ 9,500 ครับผมแล้วตัว
ครับ ซื้อยกดีกว่าเนอะ
ลายแก้วนี้
หลายแก้วก็นี่ชุดนี้ ต่ำหมื่น
ครับกี่ตัว
1นี่
ครับ
2นี่
2ตัวริมนู่นนะ
ใช่ใช่
ไหนครับ
3ตัวแดง 4ตัวขาวหัวรถ
ครับมี4ตัวใช่ไหม
ครับ
นี่หัวโล้นนะตัวเหลืองนู่นนะ
ครับตัวละ 9,000 ครับ
9,000 ถ้วน นี่คู่กันแบบนี้นะ 9,000 นะ
ใช่
แล้วก็ตัวเหลืองนี่ก็ 9,000 นะ แล้วก็ตัวนี้นะ
นี่แหละชุดมัน
9,000 ครับ
นี่ครับ
ราคาร้องตัวละ 9,000 ครับตัวเมีย4ตัวครับ
แข้งขายาวดีนะ
ครับแล้วแบบนี้นะครับ
รุ่นนี้ตัวละ 6,500 ครับ
มีตัวนี้โอ้ตัวนี้ก็สวยเนาะแดงหัวโล้น ครับ
วัวลูกพื้นตากนะครับไม่ใช่วัวพม่า
ครับไม่ใช่พม่านะไม่ใช่พม่านะ
ครับ
เป็นลูกพื้นตากครับ
นี่
นี่
สามนี่
6,500 เนาะ
6,500 ครับจะมีย่อมกับตัวหนึ่ง
มีเล็กสุด
ตัวนี้เล็กเล็กสุดเลย นี่ดูตัวเล็กดูตัวเล็กเล็กสุดนี่
นี่ตัวนี้นะ 6,500 ไหม
นี่
อยู่ชุด 6,500 ใช่ไหม
ครับ
ครับผม
ชุดมันเนี่ยนี่เลยอ่ะนี่
นี่ชุดนี้
ชุดมันอยู่
1 2 3 4 5 6ตัวทั้งตัวนู้นเนาะ
ครับ
6ตัวทั้งตัวนู้น
มีเล็กตัวหนึ่ง
ครับผม
นี่มันโตหลายตัว
สนใจก็มาเลือกมาชมกันครับวังประจบครับ
ครับ ราคาก็คุยกันได้ครับ
ทุกวันมาเบอร์โทร
091 860 0697 ครับ
ครับผม
เดี๋ยวฝากวัวตัวผู้ด้วยครับมี6ตัว7ตัว
ไปตัวผู้ ไปดูตัวผู้เลยไหม
ไป
ไป
ครับ
ดูตัวผู้ล้วนครับ
ตัวผู้ล้วน
ตัวผู้กำลังร้องหา แม่ <laughs> ร้องมันจริงอะ ชุดนี้ราคาเท่าไหร่
มีตัวละ 5,500 มี3ตัว แล้วก็ 7,500 มี3ตัว
7,500 มีตัวซ้าย
ใช่
ตัวนี้ตัวดำนี่แล้วก็ตัวนู้น
ใช่ครับ
3ตัวแล้วก็ไอ้ลาย2ตัวนี้แล้วก็ตัวขาวนี้
1 2 3นี่
อ้าว 5,500
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
5,500 กับ 7,500 ครับ สองราคาครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้รูดดี1 2 3
รูด
นี่มีเชื้อเล่ๆเนาะแต่เป็นเล่ๆ
ติดเล่ๆครับลูกบ้านตากก็จะนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้บ้านตากนะ
อันนี้ก็จะเป็นไทย วัวตากเป็นแบบนี้
ทางตากนะ
ผ่านเล่ครับตัวนี้
ติดรูด
7,500 ครับ
ครับ
3ตัวนู้นก็ตัวละ 5,500 ครับ เลี้ยงรอดแล้วนะครับ
ครับ
ไอตัวนี้เพิ่งแยกออกมาจากฝูงเลยร้องหาแม่หน่อย
ใช่
สนใจก็มาเลือกมาชมได้เลยโทรหาได้เลยครับผม
ใช่ครับ แม่ลูกก็ยังมีครับแต่เลี้ยงไว้อยู่สนใจก็
<laughs>
add ไลน์โทรหาได้
add ไลน์ในห้อยไปเลยเอาเบอร์โทรอีกที
ครับ 091ครับ860 0697ครับ
ครับผม
ครับผม
สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนี่ วัวลูกเลี้ยงนะครับมีทุกวันแล้วครับมาได้เลยครับมาได้เลย พรุ่งนี้ก็เป็นวัวเข้าขุนแล้วครับวัวเข้าขุนเข้าแล้ว ครับผมฝากติดตามกด Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ